ยังไงอาหม่ำเป็นไงมั่ง
โอ้โหเฮียสุดยอดมากเลย
สวดยอดเลย
เขาพาผมกับเพื่อนไปดูของแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
พาไปดูอะไรมั่ง
มีพระกัดกัน
มีปากกัน
แล้วก็มีไก่ชนด้วย
มีไก่ชงด้วย
ใช่
ไอ้นวล
ครับ
มีอะไรเกียนบ้างอ่ะ
มีเนื้อสเต็กโกเบจากญี่ปุ่นครับ
ซาเต็กเนื้อโกเบจากญี่ปุ่น เข้าท่าเข้าท่า จานเท่าไหร่วะ
4,500 บาทครับ
4,500โอ้แม่งโคตรแพงเลยสัตว์เอ้ยจะเอาร่ำรวยกูเลยเหรอเฮียไอ้เดี๋ยวเผาร้านแม่งทิ้งเลย
เผาไปเลยครับร้านจะหมดสัญญาวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว
ก็ขายแพงอย่างเงี้ยใครจะให้มึงต่อสัญญาจานตั้ง 4,500 ไอ้บ้าเอ้ย จานละ 4,500 แดกแล้วห่อได้ไหม
ถ้าทานไม่หมดก็ห่อได้ครับ
กูไม่ได้ความว่าห่อกูบอกว่าห่อได้ไหม
ถ้าทานไม่หมดก็ห่อได้ครับ
ห่อไปให้พ่อมึงแหลกเหรอกูหมายถึงว่าห่อแบบซุปเปอร์แมนเนี่ยห่อได้ไหม
อ๋อ ห่อเหรอครับ
นะ
ห่อไม่ได้ครับ
ก็แค่นั้นแหละ เฮียพูดชักนี้ยังฟังไม่ออกเหนื่อยเลยกู จานใหญ่ 4,500 จานเล็กมีไหม
มีครับ
จานเล็กเท่าไหร่
2,000 บาทครับ
2,000 บาทลดลงมาครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังแพงอยู่เลย งั้นเอาจานเล็กมา
จานเล็กหมดครับเหลือจานใหญ่
นั่งไงแม่งมาเข้าขายจานใหญ่เอ้ยเดี๋ยวเผาแม่งทิ้งเรารอบสองเลย เฮ้ยสเต็กโกเบส้นเกลียดอะไรกูไม่กินละ แม่งโคตรแพงเลยเอาแบบไทยๆดีกว่า เอาโคกหุงพงยังคำอ่ะมีไหมอ่ะ
มีครับ
จานใหญ่เท่าไหร่
800ครับ
จานเล็กอ่ะ
400ครับ
ถูกลงมาเยอะเลยงั้นเอาจานเล็กมา
ตอนนี้จานเล็กหมดครับเหลือจานใหญ่
นั่งไงแม่งบังคับขายอีกครับเฮ้ยจานส้นเตียนอะไรก็มากูแหลกได้หมดอ่ะไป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 เอาจานใหญ่มาที่เขาแล้วกันไปไป
ได้ครับ
เอาเฮียครับแล้วผมอ่ะ
ผมเชื่ออะไรก็เกลียดด้วยกันที่จานมันใหญ่แบ่งกันกิน นะ เฮ้ยเอาจานแบบมาเอามาพอดี
คนนี้แหละนี่แหละ
บอกแล้วไง มึงทำงานลีเงี้ยงานเข้าตึงกูเชื่อซีหมองมึง มึงเนี่ยหัวใบหัวลีอยู่แล้วเนี่ย เชื่อเลยเดี๋ยวมันบอกว่ามันจะพาลูกทัวร์มานะนักท่องเที่ยวมาอีกมาคราวนี้มาเป็นร้อยมาเป็นร้อยกูก็รับเละมึงก็รับเละเนี่ย แต่ว่ามึงเกียงอะไรมายัง
ยัง
เอาไม่ต้องเกียงละคุยแจกละไปเลยเลยเชิงเลยเลย
โอ้ โทรหากูก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยน้องกูไปด้วย เนี่ย จัดเลยนะตัวเนี้ย
ฮะ เอ้า